โครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างยั่งยืนสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ เราได้ทำในพื้นที่ตำบลหนองลู เป็นกลุ่มวิสาหกิจการแปรรูปการเกษตรคริสตจักรสังขละบุรี เป็นชุมชนคริสต์กะเหรี่ยงแบปติสต์เขาเนี่ยมีกลุ่มวิสาหกิจการแปรรูปอาหาร โดยเอาผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกร โดยเฉพาะในเรื่องของพืชผักพื้นถิ่นหรือว่าพื้นบ้านนำมาแปรรูปเพื่อเป็นอาหาร แล้วก็จำหน่ายออกนอกชุมชน เราได้ลงพื้นที่ศึกษาพบว่ากลุ่มวิสาหกิจก็ยังขาดในเรื่องของการโปรโมทหรือว่าทำการตลาดดิจิทัลเพื่อขายในแพลตฟอร์มออนไลน์ตรงนี้ยังไม่มียังขายในระดับท้องถิ่นอยู่ เราเห็นจุดอ่อนตรงนี้เพื่อที่จะไปส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาช่องทางการตลาดรวมไปถึงยกระดับมาตรฐานสินค้าในเรื่องของคุณภาพกระบวนการผลิตให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น ที่เราได้ไปศึกษาว่าเขาเนี่ยยังมีจุดอ่อนที่เราจะควรไปส่งเสริมอะไรบ้าง กระบวนการของเราเนี่ยเราได้ผลิตภัณฑ์มา 2 ผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาก็คือ1เนี่ยต้มจืดใบเหลียงปลารมควัน อีกตัวหนึ่งเป็นต้มส้มใบส้มปล่อย ขั้นตอนต่อมาก็คือเราทำการยกระดับให้มีมาตรฐานเพิ่มขึ้น โดยการส่งเข้าประกวดผ่านพช.ของอำเภอสังขบุรี ตอนนี้อยู่ในกระบวนการการขอดาวหรือว่า OTOP แต่ว่าชุมชนต้องการองค์ความรู้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งสถาบันการศึกษาก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่จะต้องไปบริการวิชาการตรงนี้ ในอนาคตวางแผนไว้ว่านอกจากกลุ่มวิสาหกิจที่เราไปส่งเสริมตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะขยายกลุ่มที่เป็นผู้ผลิต ถ้าเราไปส่งเสริมกลุ่มผู้ผลิตให้สามารถผลิตได้ตามที่กลุ่มต้องการเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นประโยชน์การผลิตไม่ขาดต่อกลุ่มผู้ผลิตตรงนี้เราก็จะขยายไปส่งเสริมโดยเอาอาจารย์ของเราที่มีความรู้เรื่องของการส่งเสริมการปลูกผักต่างๆ ไปส่งเสริมสำหรับกลุ่มที่เป็นผู้ผลิตส่งให้กับกลุ่ม เราก็คิดว่าจะดำเนินการในเฟสหรือว่าระยะต่อไป